คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องหนุ่มบ้านไร่กับหวานใจไฮโซ ซึ่งมี Chompoo ประกบคู่กับปีเตอร์คอปไดเรนดัลบรรยากาศการถ่ายทำในวันนี้เป็นไปอย่างเรียบง่ายสบายสบาย
หมาหายไปเลยอ่ะ
แอะ แต่ที่มันจะไม่สบายก็ตรงที่ต้องมีน้องหมามาเข้าฉากด้วยเนี่ยแหละ
ให้มันดมมือเราที่มีกลิ่นแล้วเราก็ใส่กระเป๋าไว้
หลอกล่อกันสุดฤทธิ์แต่น้องหมาก็ไม่ได้แคร์เลย แอะเจ๊ขอเสนอว่าจับหมาใส่กรงแล้วหิ้วกรงเอาไว้มันจะง่ายกว่าไหมคะ คุณผู้ชมค่ะหลังจากเห็นว่าฉากนี้น้องหมาดูจะไม่ค่อยเป็นใจ พี่คิงผู้กำกับก็เลยสั่งเปลี่ยนฉากใหม่ทันที แอะ ได้เปลี่ยนจากการเจอหมา มาเป็นเจอหมาแทน
ทำไมแกไม่อยู่ในบล็อกแกเลย ขึ้นมา ขึ้นมา ไม่ใช่ไม่ได้ให้เธอฟังอยู่ไว้เนี่ย ฮะ ตั้งใจฟังนะโอเคไหม รับรู้เรื่องไหม โอเครู้เรื่อง
ตาย คุยกับม้ารู้เรื่องด้วยแล้วเนี่ย แอบค่ะคุณผู้ชมค่ะหลังจากที่ Chompoo ทำการเจรจาต่อรองกับม้าเสร็จเรียบร้อยม้าก็ดูจะฟัง
เขาจะเลิกแกล้งฉันแล้ว เฉยๆสิ หรือว่าเขาจะเลิกแกล้งฉันแล้ว นั่น ไปต่อ
แอะ ฟังไม่รู้เรื่องเหมือนเดิม พี่คิงคะ เจ๊ว่าใช้ม้าปลอมมันจะทำให้การถ่ายทำง่ายขึ้นไหมคะคนพี่เอ